กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่ง กราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อนวลนภายุคันธพรพงษ์ชื่อทางธรรมเย็นน้อมพุทธชื่อเล่นจิ๋วเป็นจิตอาสาประจำสวนป่านาบุญ3ปทุมธานีคลองหลวงคลอง3กำลังศึกษาอริยปัญญาโทสถาบันวิชชารามและศึกษาปริญญาเอกที่คณะพุทธศาสตร์สาขาพระไตรปิฎกศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก็ มันเสียงมันแห้งค่ะครู <laughs> หลังจากที่เป็นพิธีกรอยู่3วันช่วงจัดค่ายสวนป่านาบุญ3ตั้งแต่7 8 9ที่ผ่านมาแล้วกิเลสมันบอกว่าดีใจจังเลยช่วงนั้นเนี่ยไม่มีฝนตกเลยแต่พอผ่านพ้นไปอย่างเมื่อวานแล้วก็วัน ฝนตกหนักเลยแล้วก็มันดีใจว่าโอ้ช่วงจัดค่ายเราไม่ได้เจอปัญหาฝนตกหรือน้ำท่วมเลยแต่พอหมดปุ๊บเหมือนทุกทีที่จัดค่ายเสร็จแล้วจะฝนตกหนักค่ะครูรู้แล้วก็เหมือนปะพรมน้ำมนต์มันก็เลยรู้สึกดีแต่ว่า มันจะบอกว่าถ้าเราไม่รู้พักเนี่ยมันก็จะต้องตายจะต้องเดี้ยงนะเพราะว่าเมื่อคืนคือหลังจากคืนวันสุดท้ายที่จัดเนี่ย แบตจะหมดเลยค่ะแต่ว่าเราต้องฝืนร่างกายไว้ไม่ได้เราจะต้องเข้าห้องอปริหายธรรมแล้วก็ แจ้งกับหมู่กลุ่มว่าจัดเป็นยังไงเล่าสู่กันฟังอย่างที่ท่านอาจารย์บอกไว้แต่พอถึงเมื่อวานมันหมดแม็กมันบอกว่าก็แจ้งไปแล้ววันนี้ขอพักเถอะเพราะว่าพอฟังพ่อท่านเมื่อคืนตอน ทุ่มครึ่งอะค่ะ มันก็หมดพลังแล้วก็ไม่ได้ฟังธรรมะพาพ้นทุกข์ไม่ได้เข้าอภิยธรรมก็เลยมาสารภาพหมู่กลุ่มว่าเมื่อคืนขอพักค่ะหลับไปเลยค่ะแล้วก็เนี่ยเช้านี้ตื่นมาใหม่อีกที ตีสองครึ่ง ตีสามโอเคมาเข้าฟังธรรม ว่าเข้าหาหมู่เหมือนเดิมเข้าโรงเรียนของหนูแล้วก็อีกแล้วค่ะ เกิดกิเลสจะช่วยเหลือแบ่งปันอีกแล้วค่ะครูเพราะว่า เรื่องของน้ำท่วมหลังจากที่กอกผงฝาดไป ช่วยที่บ้านลาดวันนี้เอาอีกแล้วกิเลสพอได้ยินว่าทาง ศรีษะอโศกทางท่านแก่นล่าก็ต้องการความช่วยเหลือแล้วก็เป็นศูนย์ในการที่ช่วยเหลือท่านใช้เฮลิคอปเตอร์3ตัวเลยนะคะที่มีผู้แบ่งปันคือทางโน้นเนี่ยจะไม่ได้คือขาดกำลังแรงด้วยแล้วก็กำลังทรัพย์ทุกอย่างเนี่ยตอนนี้กำลังทรัพย์ก็คือกำลังหมดแล้วแล้วก็ทางโรงเรียนของหนูก็จะเอื้อระดมทุนมันมีกิเลสผุดเราไม่มีเงินแล้วเราเป็นจิตอาสา0 บาทมันก็งั้นเรากอกผงฝาดดีกว่า เอาอีกแล้วแต่ต้องทำในนามหมู่กลุ่ม ก็เลยถามรุ่นพี่ว่ายังไงคะคือท่านจะเงียบๆท่านจะไม่เสนอแต่ว่าท่านก็บอกเหมือนเดิมรู้นี่ว่ามันอยู่ตรงไหนถุงอยู่ตรงไหนทำอะไรได้กรอกเสร็จครบก็ส่งให้ลุงตุ๊ส่งต่อแค่ไปขอที่อยู่มาเดี๋ยวนี้ก็เลยว่า ถ้างั้นสิ่งใดที่เราจะร่วมทำก็เหมือนที่คุณรู้นิดหน่อยเคยบอกว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่ยังไม่ต้องรอมติหมู่และเราตรองแล้วประมาณนี้แล้วเห็นว่าควรก็ควรก็เลยรับปากท่านแก่นล่าแล้วค่ะว่าเดี๋ยวกรอกผงฝาดเสร็จสัก100ชุดเดี๋ยวยังไงจะส่งไปช่วยท่านที่ศีรษะอโศกประมาณนี้ค่ะก็ยินดีในการที่จะบำเพ็ญแล้วก็ตอนนี้อ่านใจกิเลสทันว่าอ๋อมันเห็นตัวอยากตัว โลภที่จะทำบุญกุศลแต่ถึงแม้ไม่มีเงินขอออกแรงค่ะครูรู้ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ การขวนขวายกิจใหญ่น้อยของเพื่อนสหธรรมิกก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ เป็น ญาณเจ็ดพระโสดาบันนะคะ ที่พวกเราปฏิบัติกันโดยที่ ไม่ต้องมีใครบอกนะคะ แต่ว่าจิตข้างในเราจะบอก แล้วก็เราก็เลือกดู แต่ว่า สุดท้ายเราก็ต้องประมาณด้วยนะคะ ที่พี่จิ๋วประมาณนั่นแหละ แม้แต่การมา ร่วมภารกิจต่างๆ เราก็ยังมียาเม็ดที่9ที่จะต้องประมาณนะคะ เรารู้เพียรรู้พักให้พอดีนะคะ อย่างเมื่อคืนก็คือการรู้พักนะคะ เพราะว่าเพียรมาเยอะแล้วก็เป็นการประมาณของเรานะคะ ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้จริงที่เราปฏิบัติ เพราะว่าก็ประเมินที่เวทนาใช่ไหมคะ ตอนนี้เรามีเครื่องมือประเมินแล้วนะคะ จะทำอะไรเรามีเครื่องมือประเมิน มีการประเมินเวทนาที่แม่นยำเท่านั้นก็ดีที่สุดแล้ว เท่าที่เป็นไปได้จริงณเวลานั้นๆนะคะ อนุโมทนากับพี่จิ๋วค่ะ
ขอบพระคุณค่ะครู
พี่น้องเรา
ถือว่าเป็นช่วงโอกาสดีนะคะ ที่ พี่จิ๋วหรือท่านอื่นๆนะคะ จะแบ่งปันสูตรผงฝาดเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าหลายท่านนะคะ มันเป็นว่าสิ่งที่ทุกคนสามารถทำสิ่งนี้ได้ แล้วก็เอื้อกับคนแถวนั้นนะคะ เพราะว่าการขนส่งต่างๆ ก็จะยากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
เรื่องพี่จิ๋วก็ได้ค่ะ
แม้แต่ ค่ะแม้แต่พยาบาลที่อยู่ตรงคลองสองคือท่านอยู่โรงพยาบาลปทุมธานีท่านบอกว่าตอนนี้ท่าน ต้องพายเรือออกมาแล้วนะแล้วก็พี่จิ๋วมีอะไรที่แก้น้ำกัดเท้าท่านจะไม่รู้จักก็โอเคผงฝาดเลยแต่ถ้าออกมาหาซื้อไม่ได้เนี่ยก็จะมีส่วนผสมเท่านี้เท่านี้ไม่ได้ยากมีแค่ดินสอพองมีผงถ่านแล้วก็มีผงเปลือกมังคุดของที่นี่นะคะ ก็ ง่ายๆอย่างน้อยคือถ้าเกิดหาบทเองในช่วงยามวิกฤตก็ทำได้ค่ะแต่ของที่อาจจะมีมากมายกว่านี้แต่ว่าตรงนี้ก็คือเราเตรียมบทไว้มีเป็นสต็อกแล้วค่ะตอนนี้อยู่ที่ว่าคือถ้าเราจะส่งเป็นกิโลบางทีก็จะไม่รู้ว่าเป็นอะไรแล้วใช้กันไม่ถูกเราก็ต้องมาแปะสติกเกอร์ทำเป็นผงแบ่งกระจายเพื่อสะดวกต่อหน่วยที่จะนำส่งต่อไปกับผู้ที่เดือดร้อนนะคะค่ะครูรู้ประมาณนี้ค่ะยังไงจะทำเป็นโพสต์ขึ้นแชร์ค่ะ
ที่สัดส่วนแจ้งไหมคะสัดส่วนของ
ขอบคุณค่ะ สัดส่วนจะเป็น
ผงถ่านดินสอพองกับผงฝาดค่ะ
ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นหนึ่ง คือท่านก็ไม่ได้บอกอยู่นะแต่ว่าน่าจะ1 ต่อ 1แต่ว่าผงเปลือกมังคุดมีน้อยอาจจะแบบ เศษ1/4ไปเลยอะค่ะ แต่ว่าผงฝาดแล้วก็ผงหมายถึงผงดินสอพองแล้วก็ผงถ่านนี่1 ต่อ 1ได้ค่ะ จะดูดซับพิษ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะช่วยได้อีกตอนนี้คือน้ำมันสาบเสือ เพราะว่าเห็น
น้ำมันสาบเสือทำยังไงบ้างคะ
น้องสุนันท์ โอ้น้ำมันสาบเสือก็ง่ายอีกนะคะเห็นพี่รุ่นพี่ก็จะใช้น้ำมันมะพร้าวที่เราเป็นน้ำมันอิ่มตัวหรือจะเป็นน้ำมันพืชก็ได้อะค่ะแล้วก็ทอดใบสาบเสือค่ะใบสาบเสือนี่ก็มันถ้ามีตามคือตามที่ต่างๆจะนึกว่าเป็นวัชพืชแต่เด็ดเฉพาะใบนะแล้วก็มาทอดค่ะน้ำมันที่ทอดเสร็จแล้วนั่นก็มาทาได้เลยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าจะให้ได้เข้มตัวยาเข้มข้นก็คือใช้ตุ๋นเอาอะค่ะหรือใช้ไฟอ่อนๆนะคะค่อยๆเคี่ยว ใบสาบเสือไม่ต้องทิ้งก็ได้นะคะถ้าเอามาทำเป็นน้ำพริกก็ได้น่าจะได้ <laughs> ค่ะก็กรอบค่ะ
<chuckles>
<laughs> ตอนที่รุ่นพี่ทำเนี่ยจะหอมมากเลยค่ะนึกว่าจะทำกับข้าวอย่างนั้นเลยค่ะ ง่ายค่ะ แล้วเขาช่วยแก้อักเสบไงคะคุณรู้แก้อักเสบแก้คันแล้วก็อย่างเล็บขบเนี่ยค่ะช่วยได้เลยอะค่ะ อันนี้ค่ะ
ค่ะ พี่น้องที่ได้ฟังนะคะในพื้นที่ของเราถ้าเราคิดว่าเราจะหา ยาหรือเวชภัณฑ์ที่เราทำเองได้ก็สามารถที่จะทำได้นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันสาบเสือหรือแม้แต่ ผงฝาดถ้าพวกเรามีอุปกรณ์อยู่แล้วก็ การทำผงฝาดเมื่อก่อนนี้นะคะที่มีน้ำท่วมที่กรุงเทพ ในปี 2554 นะคะ ทางเราอยู่ที่สวนป่านาบุญหนึ่งในช่วงนั้นผงฝาดเราจะใช้ เปลือกไม้ฝาดทั้งหลายนะคะ ที่มีอยู่ ในใกล้บ้านนั่นแหละนะคะก็ไปถักเปลือกเข้ามาแล้วก็เอามา ตากให้แห้งแล้วก็ไปบดนะคะ ตอนนั้นเราใช้เครื่องมือบดของโรงพยาบาลชุมชนที่ท่านสนับสนุนนะคะก็เลยทำให้ได้ปริมาณของผงฝาด เยอะพอที่จะเอามาผสมแล้วก็มาแพ็คไปแจกที่ ตอนนั้นที่กรุงเทพยังจำได้ว่าได้นั่งเรือพายไปตามเขตต่างๆตามชุมชนต่างๆซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อน ถ้าสภาพที่ไม่มีน้ำท่วมก็คือ เราก็คงไม่ได้มี คือพายเรือไปไม่ถึงนะคะเพราะว่ามันไปถึงรั้วของท่านเลยบางทีบางท่านก็ลุยน้ำมารับจากเรานะคะ ซึ่งช่วยได้มากเลยตอนนั้นผงฝาดนี้จะเป็นเหมือนเป็น ยาพิเศษเลยที่พี่น้องที่ท่านอยู่นานๆนะคะ
ใช่
ที่ท่านอยู่ในพื้นที่นานๆแล้วนะมีประสบปัญหาเรื่องของเท้า มีน้ำกัดเท้านี้แล้วก็ใช้ได้ผลดีมากดังนั้นตอนนี้เนี่ยที่กระจายกันอยู่ในแต่ละพื้นที่แล้วมีน้ำท่วมนะคะพี่น้องจิตอาสาก็สามารถพิจารณา การทำยานี้น่ะเอาไปแจกจ่ายในพื้นที่ที่ใกล้บ้านเราได้นะคะ หรือ บางทีก็ทำไว้ใช้ในครอบครัวหรือว่าในชุมชนของเรานั่นแหละค่ะ ก็คงไม่ยากเกินไปนะคะแต่ก็อาจจะมีปัญหาเช่นกันอย่างเช่นแม้แต่สาบเสือนะตอนนี้น้ำท่วมหมดแล้วอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็อาจจะหาไม่ยากอาจจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้ประสบภัยแบบนั้นนะคะส่งเข้าไปสนับสนุนนะคะ เดี๋ยวทางอีสานที่อยู่ใกล้ๆก็อาจจะได้ ไปประชุมกันทำเพิ่มไปเหมือนกันค่ะในส่วนของ ผงฝาดทั้งหลายนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นการวิถีชีวิตของเรานะคะในช่วงของการที่มีอย่างเช่นมี ฤดูมังคุดอย่างเงี้ยเรามีเปลือกมังคุดนี่เราเก็บไว้แล้วก็เราเอา มาทำเป็นผงเพื่อไว้ใช้ในยามที่จำเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะบางทีเราก็นึกไม่ออกว่าจะเอาไปทำอะไรเปลือกมังคุดเอามาหมัก สมุนไพรในตัวนี้ก็มีมากแล้วประมาณนี้ นะคะ มาทำเป็นผงฝานไว้ใช้ได้ค่ะ ผงยะนางก็ใช้ได้ค่ะ ยะนางที่เราใช้ไม่ทันอย่างนี้พอตากแห้งแล้วเราก็เอามาทำเป็นผงไว้เก็บไว้ใช้นะคะก็จะทำให้เรามียาที่จะไป เอามาผสมใน การเป็นผงฝาที่เขาจะมาดูแลแผล นะคะ ดูแลแผลดูแลอาการน้ำกัดเท้าค่ะ ค่ะ อนุโมทนากับพี่น้องของเราที่มีวัตถุดิบเหล่านั้น แล้วก็ได้นำส่งไปบำเพ็ญนะคะ ค่ะเชิญดร.ผุสดีค่ะ
ค่ะในฐานะคนเมืองนะคะคือได้ยินเรื่องผงฝาดค่ะแต่ไม่ได้ของนะคะเพราะว่าไม่ได้อยู่ในเขตน้ำท่วมค่ะแต่ก็ทำไว้นะคะก็ง่ายมากเลยค่ะที่บ้านมีผงพอกค่ะ แล้วก็ ฝาดคือฝาดนี่คือมีฤทธิ์สมานแผลใช่ไหมคะเพราะน้ำกัดเท้ามันก็จะเปื่อยๆหน่อยนะคะก็มีแต่กล้วยดิบอะค่ะชีวิตรู้จักแค่นั้น <laughs> ก็ทำแยกไว้นะคะก็คือเอากล้วยดิบเอาเปลือกอะไรต่างๆเนี่ยทำมาปั่นค่ะ แล้วก็เก็บแยกไว้นะคะตากแดดเก็บแยกไว้ แล้วก็ผงพอกก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งที่เราใช้อยู่แล้วนะคะถ้าจำเป็นก็เอามาคลุกกัน <laughs> ตอนนั้นก็เตรียมไว้แค่นี้นะคะสำหรับการรับมือน้ำท่วมเพราะว่าเราเป็นจังหวัดปลายทางนะคะ แต่ตอนนั้นเนี่ยปี54เนี่ยปกติบ้านเฉียงเนี่ยท่วมทุกปีค่ะ แต่ปีนั้นเนี่ยคือ รับรู้ถึงอะไรนะคะพระมหากรุณาธิคุณนะคะแล้วก็พระบารมีแล้วก็สติปัญญาของในหลวงรัชกาลที่9มากเลยค่ะบ้านเฉียงอยู่ตรงบางกระเจ้านะคะแล้วก็ อยู่พระประแดงแล้วก็จะมีโครงการนะคะโครงการล่าสุดที่ก่อนที่ ตอนที่ท่านป่วยเข้าโรงพยาบาลแล้วไปเปิดค่ะก็คือของรัฐโพค่ะคือเดินถึงเลยนะคะปรากฏว่าการทำการรับน้ำแบบนั้นนะคะที่ให้ไปอ้อม คุ้งบางกระเจ้านะคะแล้วก็ค่อยปล่อยลงทะเลอะค่ะทำให้พระประแดงปีนั้นเนี่ยน้ำไม่ท่วมค่ะทั้งที่เรารู้ว่าเป็นจุดสุดท้ายของการรับน้ำก่อนลงทะเลอะค่ะ แม้น้ำทะเลหนุนในช่วงนั้นเนี่ยก็คือขึ้นวึบเดียวค่ะแล้วก็ลงตามน้ำทะเลไปอะค่ะ ก็ เป็นสิ่งที่ทำให้ ก็คิดว่าคนพระประแดงที่รุ่นราวคราวเดียวกับเฉียงขึ้นไปอ่ะ ได้รับรู้สิ่งนี้ค่ะคือเฉียงเกิดมากับโครงการนี้มา20กว่าปีค่ะแต่ทำไม่ได้ จนโครงการนี้อยู่ในกระแสพระราชดำรัสหรือพระราชดำรินะคะของพระองค์ท่านค่ะจึงสามารถเกิดโครงการนี้ได้ค่ะก็นะคะใกล้วันที่13แล้วค่ะณจุดของภูผาฟ้าน้ำเองนะคะก็ทำโรงบุญตั้งแต่วันที่10ออกพรรษาถึงวันที่13ค่ะตอนนี้ก็ทำอยู่ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณดร.ผุสดีทำให้พี่นึกออกว่าพี่จะเอาผงกล้วยดิบไปทำอะไรบ้าง <laughs> เอาไปทำอะไรนะคะ คือมีพี่น้องที่ท่านไปซื้อผงกล้วยดิบมาเป็นออร์แกนิกนะ เยอะมากนะคะ ถ้าท่านก็ส่งมาบอกว่าให้ไปช่วยแบ่งปัน ทีนี้น่ะ ถ้าใช้ในการดูแลตนเองน่ะ เราก็บอกให้ใช้กล้วยดิบ หรือว่าใช้น้ำหยวกกล้วยนี่พวกเราก็ดูแลตัวเองได้แล้วใช่ไหมคะไม่ต้องใช้ ของแห้งแบบนั้น แต่ตอนนี้น่ะ นึกออกแล้วว่าจะเอามาผสมทำ ผงฝาดนี่แหละค่ะ <laughs> ที่จะ เอาไปแบ่งปันนะคะค่ะ นี่ไอเดียตรงนี้เนี่ยนึกไม่ออกเลยนะคะ ว่าจะมีวัตถุดิบอะไร แต่ว่าพวกผงอื่นๆก็พอมีบ้างอยู่นะคะ เดี๋ยวกลับไปเนี่ยก็จะไปหาพี่น้องเราแพ็ค เพื่อที่จะส่งนะคะ เพราะว่าพี่น้องที่รับน้ำโดยเฉพาะในทางปากน้ำที่จะลงไปในแม่น้ำใหญ่เนี่ยนะคะ อาจจะอยู่ในน้ำอีกเป็นเดือนก็เป็นได้เท่าที่ฟังข้อมูลนะคะ ดังนั้นน่ะการช่วยเหลือกันนะคะ พี่น้องช่วยกันก็จะเป็นเรื่องที่ดีเรามีอะไรก็เอาไปแบ่งปันกันนะคะค่ะ ขอบคุณพี่จิ๋วค่ะอนุโมทนาค่ะ ค่ะ ต่อไปเราไปที่ออสเตรเลียกันนะคะ ค่ะเชิญล่าค่ะ
แป๊บค่ะหนูอยาก
<laughs>